อัปเดตสินเชื่อฉบับต้นปี สองพันยี่สิบสี่ สินเชื่อเงินด่วนอีกตัวหนึ่งที่ได้เงินเร็วเวอร์ ขอกู้ไปแค่ ห้าพัน แต่ได้กลับมาที่ ห้าหมื่น บาท แถมได้เงินไวใน สิบ นาทีแบบไม่ต้องรอข้ามวันอีกด้วย ก็จะเป็นการกู้เงินออนไลน์ เป็นการสมัครออนไลน์ เป็นการสมัครผ่านแอปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมสมัครได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ที่ชอบมากๆก็คือ กู้ได้ทุกอาชีพด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ จัดว่าเป็นสินเชื่ออีกตัวหนึ่งที่ไม่ต้องค้ำประกัน ผ่อนได้เบาๆถึง หกสิบ เดือน อนุมัติแล้วก็รับเงินไวสุด สิบ นาที และถ้าเกิดว่าหากคุณชอบแอปสินเชื่อที่ถูกกฎหมายที่มันปลอดภัย คุณจะต้องยกนิ้วให้กับอีกแหล่งเงินที่นี่ ซึ่งในความรวดเร็วสุดของเขาใน สิบ นาทีก็คลองใจทุกคนทุกอาชีพ ถามวงเงินอนุมัติก็ทำได้ถึง หนึ่ง ล้านบาท และคุณก็เลือกได้ ว่าอยากจะได้เป็นเงินก้อนตูมเดียว เป็นเงินก้อนที่โอนครั้งเดียวจบ หรือว่าอยากจะได้เงินแบบหมุนใช้ได้ตลอดเวลา จะเป็นการสมัครผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นด้วย ซึ่งบอกเลยว่าไม่มีช่องทางอื่น ถ้าเกิดว่าคุณเจอช่องทางอื่น นั่นหมายถึงว่าเป็นมิจฉาชีพ การที่คุณจะสมัครก็เพียงโหลดแอปจาก Official Store หรือว่า Play Store หรือไม่ก็ App Store นี่แหละ ติดตั้งแอปแล้วก็ลงทะเบียน กรอกข้อมูลส่วนตัว ยืนยันตัวตน กำหนดรหัสพินแล้วก็สมัครสินเชื่อ ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องกรอกข้อมูลสินเชื่อลงไป อัปโหลด statement ให้ข้อมูลเครดิต ก็ถือว่าเป็นการจบขั้นตอน จากนั้นก็มาทำสัญญากันแบบออนไลน์อีกทีหนึ่ง ความปลอดภัยเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับ หนึ่งร้อย เพราะว่าให้บริการสินเชื่อภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย การที่คุณได้รับอนุมัติแล้ว คุณจะได้รับเงินกันแบบเต็มเต็มเต็มก้อน ไม่ได้มีหักค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้น แล้วถ้าเกิดว่าใคร มีบัตรแม็กการ์ดหรือว่าบัตรเติมน้ำมัน พี ที อยู่ในมือนะ ยิ่งจะทำให้คุณสมัครง่าย อนุมัติได้ง่ายไปอีก ได้เงินง่าย แถมได้แต้มสะสมเพิ่มอีกด้วย ได้กันเป็นหมื่นแต้มกันเลยทีเดียว แต่ก็ต้องเข้าไปกดรับสิทธิ์ก่อนนะ ในเพจของ พี ที Station หรือว่าใน ไลน์ พี ที หรือว่าแอป Mac มีก่อนละกัน แล้วก็สามารถจะสมัครสินเชื่อได้อีกทีหนึ่ง ผู้ที่มีสมาชิก Mac Card คุณจะได้สมัครสินเชื่อตัวนี้กับเขาเลยแบบง่ายที่สุด ก็คือสินเชื่อ Money Thunder ซึ่งในส่วนนี้คุณจะต้องไม่เคยสมัครสินเชื่อ Money Thunder มาก่อนนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเคยสมัครไปแล้ว แต่ต้องปิดสัญญาไปแล้วด้วยนะ เกิน เก้าสิบ วันแล้วคุณก็มาสมัครได้ ซึ่งใน Money Thunder เขาเป็นของบริษัท Abacus ก็จะมีบริการให้สินเชื่อนาโน แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล โดยบริษัทเนี่ยเขาจะพิจารณารูปแบบแล้วก็ประเภทสินเชื่อที่เหมาะสมให้กับคุณเอง และปกติหากคุณเป็นพนักงานประจำคุณจะได้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าคุณมีอาชีพอิสระ คุณจะได้เป็นสินเชื่อนาโนนั่นแหละ การสมัครผ่านแอป Mac Me ก็สามารถทำได้นะ คุณก็เลือกไปที่สินเชื่อด่วน แล้วก็ไปกดสมัครสินเชื่อ เดี๋ยวระบบก็จะพาคุณไปในแอปของ Money Thunder เองนะ จากนั้นคุณก็ทำขั้นตอนต่อไปในแอปให้มันจบ แล้วก็รอรับเงินก้อนกันได้เลย แต่ในส่วนนี้นะ แนะนำเลยให้คุณขอวงเงินน้อยๆ เริ่มต้นขอที่ ห้าพัน บาทยืนพื้นไปเลย และคุณจะได้ ห้าหมื่น บาท แบบที่หลายๆคนเขาเคยได้กันแล้ว
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ